สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆครับมื้อนี้ก็ ตอนค่ำๆแลงๆเลยครับสี่ สี่ห้าโมงแลงครับ หลังจากที่ เฮ็ดงานประจำเสร็จก็มาเก็บเป็ด ตอนแลงๆครับ เป็ดนี่ก็เป็ดอีเหลียงครับ เป็ดอีเหลียงยังบ่ทันได้เก็บไข่เลยครับ บ่ทันได้เก็บไข่ เดี๋ยว ไปเก็บไข่เป็ดอีเหลียงครับ แต่เช้าพอดี ฟ้าวไปเฮ็ดงานเฮ็ดการก็เลยบ่ได้ บ่ทันได้เก็บครับบ่ทันได้เก็บไปฟัก เก็บแต่ ไข่เป็ดที่ เก็บไปขายเป็นอาหารนะครับ เก็บไปขายเป็นอาหารที่เก็บเมื่อเช้านี้ก็ได้ประมาณร้อยฟองครับ หลังจากฝนหยุดอากาศเริ่มเย็นขึ้นเป็ดก็เริ่มไข่เพิ่มครับ เริ่มไข่เพิ่ม เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับเป็ดบาบารี่เออเป็ดอ่าอีเหลียงมันเป็ดบาบารี่เป็ดอีเหลียง ว่าไข่มื้อนี้ได้จักฟองครับ เป็ดอีเหลียงมีอยู่ หกตัวเจ็ดตัวครับ เป็ดตัวแม่มีอยู่เจ็ดตัว เบิ่งกันครับ ไข่เป็ดอีเหลียง โอ้ยมี หกเจ็ดตัวคือไข่หลายแท้สงสัย ไข่เป็ดบาบารี่มาไข่ใส่ครับ เพราะว่ามื้อเช้านี้บ่ได้เก็บ ฟ้าวไปเฮ็ดงาน เห็นเป็ดบาบารี่หาหม่องไข่อยู่ครับสงสัยเป็ดบาบารี่มาไข่ใส่ บ่เป็นหยังครับไอ้ไข่นี่บ่ได้จำหน่ายให้ลูกค้าครับ ไข่นี่สิเอาไว้ฟักเอง เพราะว่ามันเป็นไข่ป่นครับเป็ดบาบารี่มาป่นใส่มาไข่ใส่ก็เลย มันแยกบ่ออกว่าอันไหนเป็นไข่เป็ดบาบารี่ไข่เป็ดอีเหลียงครับ ก็ สิไว้ฟักเองครับมีอยู่จักหน่วยนะ นี่นำมาสามแล้วนี่ สี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าเก้าหน่วยครับเก้าหน่วย เก้าหน่วย เก็บไข่ได้เก้าฟองครับเก้าหน่วย น่าสิเป็นเป็ดบาบารี่มาไข่ใส่ครับ เพราะว่ามื้อเช้านี่บ่ได้เก็บ เป็ดบาบารี่เขาบินเขาได้ครับ บ่ได้เก็บ ก็ ไข่ชุดนี้ก็บ่ได้จำหน่ายบ่เป็นหยังครับ เดี๋ยวผมเอาไปฟักเอง ฟักเองฟัก สิเป็นไข่เป็ดบาบารี่ประมาณสองหรือสามฟองนี่ครับ เพราะว่าผมเห็นเป็ดบาบารี่ มื้อเช้านี่หาหม่องไข่อยู่ เป็ดบาบารี่หาหม่องไข่อยู่น่าสิมาไข่ใส่นำเป็ดอีเหลียงครับ ใส่นำเป็ดอีเหลียง เป็ดบาบารี่แม่พันธุ์ผมมีอยู่ประมาณ บ่ประมาณนะครับ มีอยู่สิบตัวเห็นเขาหาหม่องไข่อยู่สามสี่ตัว แล้วก็ มาไข่อยู่ใต้นี่อีก แม่หนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาเบิ่ง มาไข่อยู่ใต้นี่อีก แม่หนึ่ง แม่หนึ่งครับเป็ดบาบารี่ เป็ดบาบารี่กำลังสิเริ่มไข่ครับ เดี๋ยวหลังจากที่ ฮู้ชัดเจนว่าเป็ดบาบารี่ไข่หม่องใดก็ต่อไปอาจสิมีไข่เป็ดบาบารี่ มาจำหน่ายให้เพื่อนๆนำไปฝากครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผม เบิ่งให้แน่ชัดก่อนครับ มันไข่ปนกันมันแยกบ่ได้ครับจำหน่ายบ่ได้ เพราะว่าเดี๋ยวมันคนละสายพันธุ์เดี๋ยวคนไปฟักเพิ่นสิ ว่าให้ได้ครับว่าเอาเป็ด สายพันธุ์หยังมาให้ฟักครับ นี่ก็เป็นลูกเป็ดชุดที่ผมลองเทสฟักลองเบิ่งครับ เป็ดอีเหลียงสองตัวแล้วก็ เป็ดค้อนถมครับนครปฐมนี่ครับปากเหลืองเท้าเหลืองนี่สองตัว แล้วก็เป็นพันธุ์บางปะกงน่าสิสองตัวครับ พันธุ์อ่า ปากน้ำยังมาหั่นออกครับน้ำยังมาหั่น อันนี้เป็นเป็ดเทศครับ คือบ่ได้แยกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตอนนี้ อยู่หกตัวครับ กินอาหารเก่งครับ แต่ละสายพันธุ์ คือตั้งแต่น้อยแล้วครับบ่บ่เบิ่งเบิ่งออกเลยว่าบ่บ่คือกันครับคือกันได้ลูกเป็ด อย่างเป็ดพันธุ์ นครปฐมกับปากเหลืองเท้าเหลืองแต่น้อยเลยครับ เป็ดกากีแกมเบลกะ นี่นะครับปากอมสีน้ำเงินอมดำนะครับแบบนี้ครับสีก็ออกเทาๆสีกากีครับ อีเหลียงกะสีเหลือง ปากเหลือง เท้าสมเลยครับ อีเหลียง ถ้า พันธุ์ปากน้ำออกมากะปากน้ำก็สิเป็นสีดำเท้าดำตัวดำเลยครับปากน้ำสำหรับพันธุ์ปากน้ำ หลังจากนี้ก็ มาเก็บไข่เป็ดมันหลาดครับเป็ดมันหลาด มีอยู่สามตัวแม่พันธุ์พ่อพันธุ์ตัวหนึ่ง กับไข่ไก่โลไทยครับ นี่เก็บแต่เช้ามันเก็บตอนแลง ไข่โลไทยไข่ใหม่กันฟ้องก็พอได้เลยครับโลไทยใหญ่เลย บ่คือไก่ไข่ไฮบริดมันสิค่อยๆน้อยจั่งสิใหญ่อันนี้ใหญ่เลยครับโลไทย ครับมาหลาด ตามมือ ครับมันหลาด ฟอง สำหรับมื้อนี้ก็มาอัปเดตฟาร์มให้เบิ่งซื่อๆครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ